สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
พ่อแม่พี่น้องจ้าก่อนสิกินกะฝากกด subscribe กดกระดิ่งกดเลยกดแชร์คอมเมนต์ทักทายเข้ามาด้วยจ้าพี่น้องจ้าเป็นกำลังใจให้ช่องของแม่เพ็ญได้จ้าพี่น้องจ้ามาจ้ามากินแซ่บๆร่วมกันมีส้มตำมีแกงไก่ แกงไก่เหนียวจ้าพี่น้องจ้า
แกเหนียวจ้ะ
มีจะแม่เพ็ญสิกินแล้วพี่น้องจ้ามากินน้ำกันจ้า แซ่บป่ะแม่
แซ่บจ้ะ
อ่อม
อ่อมใส่ผักชี แล้วก็ดอกหอมจ้ะแซ่บ
ลูกชายก็กินมั้งจ้ะ มันนี่ละ
จ้ะแซ่บจ้ะ
ออมใส่ผักซี่ กับข้าวบ้านๆก็แซ่บนะพี่น้อง
เห็นจ้ะ
งั้น กินเลยลูก ลูกชายยืดไปถึงจ้ะ ใส่มือพี่น้อง เห็นเดียวกัน กินข้าว กับที่เงี้ยได้จานจ้ะแซ่บนะพี่น้องไปใส่ไม่ใส่ก็กินที่นี่ ออกไปข้างนอกก็ต้องมากินอยู่บ้านจ้ะ แซ่บ
กินที่ใส่กับแซ่บเพื่อกินที่บ้านในคลองอะจ้ะ แซ่บ แซ่บนะแม่
แซ่บแซ่บ มีผักจ้ะ หลังคลิปก็สิกินนี่กันละพี่น้องจ้า คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าพี่น้องจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อจ้าพี่น้องจ้าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ